สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็น EP 1 แกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่าเป็นรองเท้า super shoes ที่เป็นกระแสในช่วง 2-3 เดือน 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมากๆนะเป็นกระแสมากๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน่าจะเห็นกันบ้างแล้วสเปคต่างๆ น่าจะมีกันมากมายแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ในมือผมแล้วนั่นก็คือ ASICS Metaspeed Edge Tokyo Edge Tokyo นะครับมาอยู่ในมือแล้วนะครับวางจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกนะ ก็บอกก่อนนะครับว่ารอบนี้มาแค่ Edge นะเพราะว่า ไม่สามารถซื้อคู่แฝดอย่าง Sky พร้อมๆกันได้นะครับเพราะว่าราคามันมารอบนี้ 9,200 บาทนะบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับเพราะนั้นผมก็เลยขอเลือกเป็น Edge นะครับเป็น Edge Tokyo ที่คิดว่ายังคงมีความเชื่อว่าในรุ่น Edge น่าจะเหมาะกับผมมากกว่าตัว Sky นั่นเองนะครับก็เลยอ่ะจัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ใดๆเลยนะเอา feel ถือก่อนนะโคตรเบาเบาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากตัว upper นะครับเริ่มจากสเปคเลยแล้วกันนะ upper จะเป็น motion wrap ครับmotion wrap 3.0 ก็คือวัสดุที่คุ้นเคยนั่นแหละนะถ้าเทียบกับรุ่น Paris แล้วเนี่ยผมว่าวัสดุมันก็คล้ายๆกันครับแต่ว่า pattern ต่างๆเนี่ยมันจะดูหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับในช่วงด้านหน้าบริเวณ toe box เนี่ยก็จะเป็นตาข่ายเล็กๆแล้วก็รูปทรงคล้ายๆเดิมเลยนะมันจะโปร่งๆนิดนึงนะครับแล้วก็ เบาบางนะครับเบาบางแล้วก็ดูละมุนมากอ่ะ ดูเหมือนจะไม่ทนอ่ะดูเหมือนจะไม่แข็งแรงดูเหมือนจะขาดง่ายอ่ะแต่ผมว่า motion wrap นี่เป็นวัสดุ upper เบอร์ต้นๆที่ผมชอบเลยนะครับ pattern อื่นๆนะครับจะมีบริเวณตรงนี้ เนาะตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนเป็นแถบ เป็นเหมือนเทปอะครับที่โอบกระชับตรงบริเวณหลังเท้านะครับดีไซน์แน่นอนผมว่าเขาตั้งใจทำนะครับเพื่อให้ตัวการกระชับตัวบริเวณหลังเท้าเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนอื่นๆก็จะโปร่งๆนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการระบายอากาศไม่มีปัญหาแน่นอนกับเจ้าตัว Motion Wrap ใน ASICS Metaspeed Edge Tokyo คู่นี้นะครับตัวเชือกรองเท้าในตัวของ Edge Tokyo จะเป็นแบบเดิมเลยครับจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีเขี้ยวๆเป็นตะขอขึ้นมา เป็นตะขอขึ้นมาที่แบบทำให้การมัดเชือกเนี่ยมัดได้อย่างแน่นยิ่งขึ้นนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปครับคือ เชือกยาวขึ้น เดี๋ยวตอน on feet ผมลองให้ดูนะครับคือเชือกยาวขึ้นยาวชนิดว่า100 runner loop แล้วนะครับก็ยังแบบเหลือมัดแล้วก็กำลังดีอ่ะมัดง่ายไม่มีปัญหานะครับต่างจากรุ่น Paris เนี่ยที่ผมว่าเชือกมันสั้นไปเวลาร้อย runner loop เนี่ยรู้สึกว่าเชือกปมมันเหลืออยู่ติดเดียวนะครับเพราะนั้นทาง ASICS เขาก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะ ตัวลิ้นรองเท้าเป็นแบบเหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมคือเป็นแบบแผ่นบางๆ ลักษณะเป็นแบบหนังกลับอะครับเป็นหนังกลับสักหลาดบางๆเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เจาะรูระบายอากาศบริเวณรอบๆลิ้นได้อย่างทั่วถึงนะครับเจาะทั่วเลยนะครับเพราะฉะนั้นระบายความร้อนได้ดีเช่นเดียวกันนะบริเวณลิ้นรองเท้านะครับจะมีสกรีนเป็นสัญลักษณ์ ASICS นะครับแล้วก็เขียนว่า Metaspeed Edge นะครับแน่นอนถ้าเป็นรุ่น Sky ก็จะเขียนว่า Metaspeed Sky นะครับตัวลิ้นเนี่ยผมว่าเขาทำมาได้พอดีมากขึ้นนะ ในรุ่นก่อนรุ่น Paris เนี่ยผมรู้สึกว่าลิ้นมันสั้นไปหน่อยเวลาใส่แล้วมันจะแบบย่นมันล่นมันเคลื่อนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าปรับปรุงมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Edge Tokyo นะอ่ะรอบๆแน่นอนผมว่าโลโก้ของ ASICS เนี่ยมันคลาสสิกอ่ะเนาะแล้วมันเป็นรองเท้าญี่ปุ่นนึกออกไหมครับเป็นรองเท้าแบรนด์ญี่ปุ่นนะลายแบบโอนิสกะนะแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วมีอักษรคำว่าโตเกียวตรงเนี้ยโอ้โห มันขับเหลือเกินครับคำว่าขับคือมันทำให้รองเท้าเนี่ยดูสวยดูมีเสน่ห์ดูแบบเก๋ามากยิ่งขึ้นน่ะโดยเฉพาะตัวแถบโลโก้ของ ASICS เนี่ยจะเป็นแบบสกรีนลงไป บนตัว upper เลยนะแต่ว่าโตเกียวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นตัวแบบแปะนูนๆอ่ะเป็นตัวเหมือนตัวอักษรนูนๆเป็นยางเนี่ยมาแปะก็คือ ดูเท่ไปเลย นะถัดมาครับถัดมาตัว soft ติดกับพื้นเนาะถอดไม่ได้โอเคไม่เป็นไรบริเวณส้นเท้าครับส้นเท้าก็จะเป็นขึ้นโครงแบบเดิมเลยนะเป็นโครงแบบเนี้ยซึ่งผมมั่นใจว่าการที่ออกแบบส้นเท้าแบบเนี้ยของตัว ASICS เนี่ยล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีแน่นอนแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบริเวณ collar บริเวณตรงนี้นะครับ ในรุ่นเดิมเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นฟองน้ำรอบมาถึงนี้เลยนะครับในรุ่น Paris เนี่ยหรือว่า Edge Plus ตั้งแต่ก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นฟองน้ำรอบเลยนะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะในรุ่นก่อนแต่พอมาเป็นในตัว Edge Tokyo นะครับ Edge Tokyo เนี่ยเขาจะบุฟองน้ำเฉพาะตรงกลางเลยตรงที่มันอยู่กับเอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็มาแค่เนี้ยมาถึงแค่ตรงเนี้ย เป็นดีไซน์ที่ผมว่าเป็นดีไซน์ใหม่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนของการลดน้ำหนักให้กับตัวรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่ลองใส่ยังไม่ได้วิ่งนะคู่นี้ยังไม่ได้ลองวิ่งนะครับเท่าที่ลองใส่มาแล้วตอนที่ได้มาเนี่ยก็คิดว่าการล็อกกระชับข้อเท้าก็ยังทำได้ดีเช่นเดิมเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสังเกตว่าในบริเวณตรงนี้ ใกล้ๆกับ collar เนี่ยเขาเจาะรูระบายอากาศใหญ่ๆไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นโอ้โหตัวนี้เป็นแบบ breeze แน่นอนนะครับเป็นแบบ breeze แน่นอนก็คือระบายอากาศได้อย่าง ดีเยี่ยมไม่น่ามีปัญหาเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับด้านบนของเจ้าตัว ASICS Metaspeed Edge Tokyo ครับผม ถัดมาที่พระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยโอ้นั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับสำหรับพื้นโฟมชั้นกลางผมให้ดูใกล้ๆก่อน จะสังเกตว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าโฟมมันเป็น 2 ชั้นนะครับ แต่เป็น 2 สี สีต่างกันด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนชั้นบนจะเป็นโฟมรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง ASICS นะครับ ชื่อว่าโฟม FFLeap หรือว่า Fight Foam Leap นั่นเองนะครับ จับดูรู้ได้อย่างชัดเจนเลยครับว่านุ่ม นุ่มขึ้น นุ่มกว่า FF Turbo Plus แน่นอน นุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะบีบ ยังรู้เลยครับ คือเป็นโฟมรุ่นใหม่ที่นุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าใส่แล้วนุ่มอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พูดถึงดีไซน์นิดนึงแล้วกันนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมของ ASICS ในตระกูล Metaspeed นะครับสำหรับ Edge Tokyo คู่นี้นะครับ ชั้นบนจะใช้เป็น FFLeap โฟมใหม่นะครับ ที่มันสังเกตว่าชั้นบนเนี่ยมันจะหนาเลยนะครับ แล้วก็แทรกด้วยแผ่น carbon plate แบบเต็มผืนนะครับ แต่ว่าสังเกตแผ่น carbon plate ก็เหมือนเดิมนะ ดีไซน์คือจะเป็นแบบรูปช้อนครับ งอเงี้ย ลงมาติดพื้นนะ เนี่ยจะมีแผ่นตรงกลางนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแผ่นจะค่อนข้างวางอยู่ใกล้พื้นครับ แล้วรูปทรงของแผ่นคาร์บอนเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นช้อนโค้งอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งธรรมชาติปุ๊บเนี่ยโค้งอย่างนี้ติดพื้นอย่างนี้เป็นไงครับ แผ่นแข็งๆตกพื้นเนี่ย มันก็จะม้วนลงเท้าไปเลย ม้วนเท้าเราไปเลยนะครับ คือโค้งปุ๊บ แตะพื้นม้วนเท้าไปเลย นี่คือการดีไซน์การออกแบบของเจ้า Edge นะครับ เป็นตั้งแต่ปารีสจนมาถึงโตเกียวแล้วนะครับ ถ้าเป็น Sky นะครับ ไม่มี Sky นะ มีแต่ Edge นะรอบนี้ <laughs> ก็คือถ้าเป็น Sky นะครับ เขาจะใช้การวางโฟมด้านบนเนี่ยเป็น FF Turbo Plus โฟมรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าจะให้มาน้อยหน่อย ชั้นบนจะบางๆนะครับ แล้วก็แทรกกลางด้วยแผ่นคาร์บอนที่โค้งไม่เท่า Edge แผ่นมันจะตรงกว่านะครับ แล้วก็ชั้นล่างใช้เป็น Leaf นะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของแผ่นที่ตรงกว่านะครับ มันก็จะเวลากดเท้ามันก็จะดีดแรงออกไปนะครับ ก็ตามคอนเซปต์ว่าตัว Sky ก็จะเน้นเรื่องการเพิ่มระยะก้าว stride นั่นเองนะครับ ส่วน Edge Tokyo หรือ Edge ปารีสตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของ cadence หรือว่าปั่นรอบขานั่นเองนะครับ ก็เป็นดีไซน์ แต่ก็ชัดเจนว่าใช้โฟม 2 ประเภท 2 ชนิดนะครับในรองเท้าคู่เดียว เป็นโฟมจะเรียกว่าเป็นโฟมรุ่นท็อปกับรุ่นโคตรท็อปก็ได้นะครับ มาใส่ในตัวนี้นะครับ แล้วก็แน่นอน character เปลี่ยนไปนุ่มขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองนะสำหรับ Stack High นะครับ คู่นี้ส้นเท้า 39.5 มิลครับ ด้านหน้า 34.5 มิล 39.5 34.5 drop 5 ครับ ก็ drop เท่าเดิม stack เท่าเดิม ความสูงเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการวิ่งก็เรียกได้ว่าแน่นอนเป็นรองเท้า marathoner นะก็ใช้วิ่งได้ตามกฎ World Athletics อยู่แล้วนะครับ มีหลายๆ คนวิ่งขึ้นโพเดียมไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับ น้ำหนัก โอ้โห น้ำหนักถือดูก็รู้แล้วครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้ Metaspeed 8 นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็น Edge Tokyo นะครับ ไซส์ 9.5 US 27.5 เซนนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ เป็นไง 163 กรัมครับ ย้ำอีกครั้งนะ 9.5 US 27.5 เซนน้ำหนัก 163 อ่ะ ลองชั่งอีกข้างดูเล่นๆ ดูดิว่าเท่ากันไหม โอ้โห160เบาลงไปอีก เบาลงไปอีก 9.5 นะ เพราะฉะนั้น ปรับปรุงได้ดียิ่งขึ้นชัดเจนครับน้ำหนักเบาลงเยอะเลยด้วยนะครับเหลือ163 160ด้วยข้างนี้ผมชั่งได้160นะเพราะฉะนั้นเบาลงเข้าไปอีกอ่ะแล้วถ้าไซส์มาตรฐานที่เขาเอาไว้ชั่งกันเนี่ยไซส์9เนี่ยผมว่าไม่ถึง160ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นมากๆอยู่แล้วนะครับของเจ้าตัวตระกูลรองเท้า Metaspeed นั่นเองนะครับโตเกียวก็เบาลงไปอีกเพราะฉะนั้นว้าวเลยนะว้าวเลยจริงๆนะครับสิ่งที่ผมสังเกตนะครับสิ่งที่ผมสังเกตอันดับแรกเลยนะครับ ผมจำไม่ได้เพราะว่าตัวปารีสผมไม่อยู่แล้วเนาะก็ สายหมุนนะ <laughs> ซื้อมาขายไปวนไปนะออกไปแล้วนะครับแต่เท่าที่จำได้เนี่ยผมรู้สึกว่าในตัวปารีสนะครับตัวปารีสนะครับตรงบริเวณกลางเท้าเนี่ยบริเวณเนี่ยมันเหมือนจะแบบเว้ากว่าแล้วก็แคบกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะวางได้นิ่งวางได้เต็มมีส่วนที่สัมผัสพื้นได้เต็มมากยิ่งขึ้นที่สำคัญที่เปลี่ยนไปแน่นอนก็คือ ตรงทรงส้นเท้า เนาะส้นเท้าเปลี่ยนไปแน่นอนโดยเฉพาะตรงนี้ครับถ้าเรามองจากด้านบนอ่ะเราจะเห็นมันเหมือนแบบ ไอ้โฟม FFFLeap แบบมันเหมือนเป็นสอดไส้เข้าไปอ่ะเหมือนสอดไส้เข้าไปใน FF Turbo Plus เนี่ยสีเหลืองๆนวลๆเนี่ยคือ FF Turbo Plus นะแล้วรูปทรงครับสังเกตว่า มันจะเหมือนเป็นทรงคัพเค้กอ่ะเหมือนถ้วยคัพเค้กอะครับ ในรุ่นเดิมมันจะแคบกว่านี้ครับรุ่นปารีสนะ เอปารีสมันจะแคบกว่านี้แล้วก็มันจะแบบโค้งขึ้นอย่างนี้ด้วยเนาะถ้ามีภาพเดี๋ยวผมจะแทรกให้ดูแล้วกันนะครับเทียบกันเนาะแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นทรงแบบกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีพื้นที่ในการลงเท้ามากขึ้นไม่ได้เว้าไม่ได้แหว่งไม่ได้เชิดอะไรเงี้ยเพราะนั้นการลงเท้ามันจะรู้สึกว่าลงได้เต็มเต็มมากขึ้นนั่นเองนะครับลงได้เต็มๆแบบชัดเจนเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ปรับปรุงมานะครับ รูปทรงก็ยังเป็นทรง rocker นะสังเกตว่าก็ไปจนสุดเท้าเหมือนเดิมนะครับน่าสนใจน่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เอโตเกียวนั่นเองนะครับพลิกมาดู จุดเด่นที่สุดอีกอย่างหนึ่งของรองเท้าวิ่งตระกูล Metaspeed นะครับนั่นก็คือ Outsole นะครับ Outsole หรือว่าพื้นยาง pattern เหมือนเดิมเลยมั้ง ผมไม่อยู่แล้วไง pattern เหมือนเดิมเลยก็คือ เป็นยาง ASICS Grip นะครับซึ่งผมอยากให้โหยกให้เป็นเบอร์ต้นๆอ่ะอาจจะเป็นเบอร์1เบอร์2ด้วยซ้ำสำหรับยางรองเท้าวิ่งนะ ASICS Grip ดียังไงทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับหนึบ เกาะเอาอยู่หมดครับพื้นลื่นเปียกน้ำอะไรยังไงเนี่ย ASICS Grip คือไม่แทบโหแทบไม่เจอการฉลับครับคือหนึบจริงๆและที่สำคัญเรื่องความทนทานต่อการสึกหรอนะอายุการใช้งานนะครับความทนก็สูงอีกนะครับเพราะนั้นนี่ก็ยังให้มาเหมือนเดิม pattern เหมือนเดิมเลยด้วยนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างจากตัว Sky ก็คือรุ่น Sky นะครับจะเป็นพื้นสีแดงตัวยางเนี่ยจะเป็นสีแดง เอ Tokyo เป็นสีดำ Sky เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เว้าๆต่างกันนิดหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าพื้นยางดีจริงๆ กับเจ้าตัว ASICS Metaspeed Edge Tokyo นั่นเองนะครับ เอาล่ะ รัวไปหน่อยนะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ติดตามเรื่องรองเท้าวิ่ง ชอบรองเท้าวิ่งเนี่ยน่าจะเสพข้อมูลในส่วนของตัวสเปคมากันเยอะแล้วนะครับ เพราะเพื่อนๆพี่ๆ influ ต่างๆ ก็เริ่มลงกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยขอหวดเดียวรวดเดียวจบเลยแล้วกัน ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นขั้นตอนของการทดลองสวมใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าถึง sizing เป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง feeling เป็นยังไงนะครับ โฟม FFFLeap ที่ใส่มาในรุ่นนี้เป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับกับการ on feet สวมใส่เจ้าตัว ASICS Metaspeed Edge Tokyo ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว ASICS Metaspeed Edge Tokyo เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเรื่องไซส์เหมือนเดิมครับ คู่นี้ผมเลือกไซส์ 9.5 US นะครับ ก็คือบวกจากปกติ 0.5 แล้วก็เท่ากับรุ่น Paris นะครับอ่ะ มาดูกันครับ นะดูความยาวนะ นี่ครับ นิ้วผมอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม พอดีนะครับ พอดี พอดี ผมว่าพอดีคำว่าพอดีก็คือหมายความว่าบวก 0.5 ครับ แต่ในความรู้สึกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ ยาวกว่าเดิมนะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนยาวกว่าเดิมนิดนึงอะ่ะ เทียบกับปารีสเนี่ย ปารีสจะรู้สึกว่ามันสั้นกว่าเนี้ยแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่า 0.5 ถึงแม้ว่าจะดูยาวกว่าปารีสอะแต่ก็คิดว่าพอดีควรจะบวก เพราะว่าถ้าตรงไซส์เนี่ยผมว่าชน ชน บางทีตรงล็อกข้อเท้าดีมันอาจจะไหลไปไม่ถึงก็ได้ แต่ว่าสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตรงปลายเท้าเนี่ยมันเหลือพอดีแบบนิ้วกดเป๊ะๆเลยอ่ะ เพราะนั้นผมยังแนะนำว่าบวกไซส์ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า เหมือน upper อ่ะมันจะดูแบบมีความบางๆลงนิดหน่อยนะครับ ช่วงบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านข้างเนี่ย สังเกตว่าถ้าตรงเนี้ยตรงนี้ของผมนะครับเดี๋ยว insert ภาพให้ดูดีกว่า ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่านิ้วมันพอดีเลยอ่ะ มันพอดีแบบเบียดๆเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าตรงไซส์เนี่ยคนที่เท้ากว้างแบบผมเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวนิ้วก้อยเบียดก็ได้นะ แต่ถ้าคนเท้าเรียวก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะนั้นผมยังแนะนำว่าควรบวกไซส์นะครับ หรือใส่เท่าเดิมอ่ะ ในรุ่น Edge Paris นะครับ ใส่ไซส์ไหน Sky Paris ใส่ไซส์ไหน ผมว่าใส่ไซส์เท่าเดิมได้พูดง่ายๆนะครับ เพราะนั้นก็ บวกนั่นแหละในมุมผมก็ยังบวกอยู่ดีนั่นเองนะครับ มาถึง feeling โฟม ที่ทุกคนรอคอย นุ่มแล้ว นุ่มแล้ว นุ่มเลย นุ่มแล้ว นุ่มจริง แต่ไม่ได้นุ่มแบบยิบยับยิบยับนะครับ ไม่ได้นุ่มแบบอย่าง Endorphin Elite อย่างเงี้ยครับ เทียบกับ Pro 4 เดี๋ยวผมทำคลิปต่างหากแล้วกันเนาะอยากให้ไปลองวิ่งก่อนเนาะเทียบกับ Pro 4 ผมว่า นุ่มน้อยกว่า Pro 4 น้อยหน่อยนึงอะแต่ใกล้เคียง เดี๋ยวจะบอกโดยเฉพาะด้านหน้านะครับ เสียงยิบยับยิบยับเลยโฟม Leap เนี่ย คือแบบรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มอะดูดิ เหยียบให้ดูมันอาจจะไม่ได้วัดอะไรบ้างนะครับ แต่ความรู้สึกคือโฟม FFLeap เนี่ยคือนุ่มจริงๆนะครับส้นเป็น Turbo FF Turbo Plus ก็ยังนุ่มอยู่เหมือนกันนะFF Turbo Plus แต่ FF Turbo Plus เนี่ยมันเป็นโฟมที่แบบเวลาเหยียบอย่างเงี้ยวัดไม่ได้เหยียบเนี่ยเหมือนมันจะกดลงไปเยอะใช่ไหมแต่วิ่งจริงมันจะแน่น แต่เจ้า Leap เนี่ยด้านหน้ารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นเหมือนโมจิหยึงหยึงอ่ะมันหยึงหยึงอ่ะ รู้สึกนิ่มแล้วก็สบายฝ่าเท้ากว่าเดิมแน่ๆเนาะเทียบกับตัว Edge Paris อะครับโตเกียวสบายฝ่าเท้าขึ้นแน่ๆนะครับคือ Edge Paris เนี่ยบอกกันเลยว่าผมวิ่งได้เต็มที่ก็ประมาณสัก10กิโลหรืออาจจะเกินนั้นได้นิดหน่อยนะครับผมก็จะเจอเรื่องรู้สึกว่า ยังมันเริ่มอาจจะเริ่มเจ็บเท้าเจ็บฝ่าเท้าแล้วแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าสบายฝ่าเท้าขึ้นชัดเจนครับ สบายฝ่าเท้าขึ้นชัดเจนนะในเรื่องความมั่นคง กล้าพูดเลยครับว่ามั่นคงขึ้นคำว่ามั่นคงขึ้นขอมั่นคงขึ้นคงจริงแล้วนะคำว่ามั่นคงขึ้นนะครับก็คือ ผมรู้สึกว่าเท้ามันไม่มีอาการบิดล้มในเนาะคือมีแหละนิดหน่อยแต่ว่าไม่เท่ากับตัว Edge Paris เทียบอาการล้มในแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Edge Paris เนี่ยจะมีอาการบิดล้มในมากกว่าแต่พอเป็น FFLeap เนี่ยที่มันนุ่มกว่านะครับเพราะนั้นเวลาเราวางเท้าหรือว่าช้าๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็จะกลายเป็นความแบบ มีความยิบยับมากกว่านึกถึงตัวPro 4อะครับมันจะพอนุ่มมันก็จะยิบยับมากกว่าแต่ไม่เท่า Pro 4นะผมรู้สึกว่า Pro 4มีอาการวางเท้าและยิบยับกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยคนเท้าล้มผมว่าวิ่งได้ดีขึ้นอ่ะเพราะว่าถึงแม้ยังมีอาการบิดล้มในนะแต่ว่ามันวางเท้าได้ตรงได้เต็มมากขึ้นเมื่อเทียบกับ Edge Paris นะครับ อาการที่รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคนเท้าแบนแบบผมนะแบนมากหรือไม่มากก็ตามเนาะผมมีความรู้สึกว่า เจออาการคือมันเจอตั้งแต่ตอน Edge Paris แล้วก็คือเจออาการดันอุ้งนิดๆตัวนี้จะสำหรับผมเนี่ย จะรู้สึกว่ามันดันอุ้งมากกว่านะดันอุ้งมากกว่าตัวปารีสแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแม้แต่ตัวปารีสที่ผมรู้สึกว่าดันอุ้งอ่ะพอวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งครับวิ่งไปสัก กิโล2กิโลไม่ต้องเยอะอ่ะวิ่งไปสักพักหนึ่งมันก็รู้สึกว่าอาการมันหายไปงงดีเหมือนกันนะตัวนี้เช่นเดียวกันผมก็คิดว่าถ้าไปวิ่งจริงเนี่ยก็น่าจะโอเคนะน่าจะโอเคแต่ว่ามีความรู้สึกเนี่ยถ้าใส่ยืนยืนเดินเดินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดันดันนิดหนึ่งเนื้อเท้ามันก็จะล้นมาหน่อยๆแหละคล้ายๆปารีสนะแต่ว่านิ่งกว่ามั่นคงกว่าส้นเท้าเนี่ยเห็นไหมครับช่วงท้ายเนี่ยที่ผมว่ามันเป็นทรงคับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนาะเวลามันปักลงไปกับพื้นปุ๊บเนี่ย มันลงได้แนบเต็มเลย ตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเว้าน้อยกว่านะครับ แล้วก็มันดีไซน์มันอาจจะไม่ได้แบบเฉือนขวานโฟมเหมือนยี่ห้ออื่นใช่ไหมครับ แต่องศาในการวางเท้าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือว่าด้านส้นเท้าตรงคับเนี่ย พอลงปุ๊บมันลงได้เต็มครับ มันวางเท้าลงไปได้เต็มๆนิ่งๆอย่างเงี้ยเต็มๆนิ่งๆอย่างเงี้ย เพราะนั้นผมเลยคิดว่าการวางเท้ามันน่าจะวางเท้าได้แบบนิ่ง แล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ใดๆเลยคือนุ่มขึ้นแน่นอน นุ่มขึ้นแบบสัมผัสได้ นุ่มขึ้นแบบชัดเจนเลยกับเจ้าตัว FFLeap นั่นเองเนาะไปวิ่งกันดีกว่านะ เดี๋ยวไปวิ่งกันดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สรุปรวมให้ฟังแล้วเรื่องไซส์แล้วก็เรื่อง feeling เป็นรองเท้าที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจน่าเป็นเจ้าของ แต่เรื่องราคาเป็นยังไง ไปดูท้ายคลิปกันครับ กับ ASICS Metaspeed Edge Tokyo เฮ้ย ก่อนไปนิดนึงได้ไหม ไม่ได้ลองอย่างเงี้ย วิกลิ้งเหมือนเดิม คือรู้สึกได้นะ ผมไม่ได้ลองเน้นๆอย่างนี้ไง พอปักลงไปครับ มันก็จะโค้งแล้วก็เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมช่วงหน้าเท้าเนี่ยมันมุดลงเลย แล้วก็ feel เหมือนหน้าเท้ามันยืนได้อะ feel เหมือนแบบเต้นบัลเล่อะคือตรงนี้เป็นนูนๆใช่ไหมครับ ตรงที่มันเป็นช่วงที่แผ่นคาร์บอนรูปช้อนอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะแบบเป็นทรงโค้งที่บังคับเท้าให้ปักลงไปอย่างนี้ แล้วมันไปสุดเท้านะเว้ย มันไหลไปจนสุดเท้าจริงๆนะครับ เรียกได้ว่ายืนท่านี้ได้อะยืนท่านี้ได้เลย นี่ดีไซน์ดี เพราะนั้นในการปั่นรอบขาผมว่าดีเลยนะครับ ขอลองยืนขาเดียวได้ไหมถ้าพูดถึงยืนขาเดียวนะ ผมรู้สึกว่ามันจะด้วยความที่โฟมมันนุ่มอ่ะ มันก็จะเห็นไหมยิกยักยิกยักนิดหนึ่งนะ แต่ว่าคิดว่าพัฒนาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมันขึ้นกว่า Edge Paris แน่นอน ไปสรุปท้ายคลิปได้แล้วครับไปและนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว ASICS Metaspeed Edge Tokyo คู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยน feeling ไปเลย เปลี่ยน feeling หลาย ๆ อย่าง ชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือมันนุ่มขึ้น นุ่มขึ้นสบายฝ่าเท้าขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าในรุ่นก่อนหน้านี้ Paris นะครับไม่ว่าจะเป็น Sky หรือ Edge เนี่ยผมวิ่งแบบได้สัก 10 กิโล ผมก็รู้สึกว่าสะท้านเจ็บ ๆ จมูกเท้าฝ่าเท้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Edge Tokyo ที่ใช้โฟมใหม่ FFLeap ที่นุ่มขึ้นแน่นอนเนี่ยอาการสะท้านที่ผมเคยเจอในรุ่น Paris เนี่ยจะหายไปหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบเอาไปทดลองวิ่งแล้วเอามาแชร์เอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ย้ำเรื่องราคาอีกครั้งหนึ่งส่งท้ายคลิปนะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยแหละ แบบโอ้โห ปรับขึ้นมาอีกเนาะในรุ่นปารีสก็อยู่ที่ 8,500 ตอนเปิดตัวนะครับ แล้วก็ปรับราคาขึ้นมาเป็น 8,700 สำหรับโตเกียวครับ ราคาขึ้นเป็น 9,200 บาทครับคู่นี้ 9,200 บาทนะครับ ส่วนสกาย ไม่ใช่ นี่ให้ดูส้นให้ดูพื้น Edge ทั้งคู่นะ จริงๆ อยากทำนะ อยากแบบ feeling แบบซ้ายมือของผมคือ Sky Tokyo นะครับ และขวามือของผมคือ Edge Tokyo นะครับสองคู่นี้แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเชิญรับชม อยากจะทำอย่างนั้นเหลือเกินนะครับ แต่ด้วยราคา 9,200 เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอาคู่เดียวก่อนแล้วกันเนาะถ้า ASICS นะ ถ้า ASICS จะเห็นใจก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ส่งมาให้ทดลองได้นะ ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ผมเคยโพสต์ไว้นะว่า รองเท้าวิ่งเนี่ยในช่องผมอะคลิปรองเท้าวิ่งเยอะที่สุด ยี่ห้อที่เยอะที่สุดคือ ASICS นะรู้ป่ะนะครับเพราะฉะนั้น ASICS ประเทศไทยเข้าได้นะจ๊ะ กราบสวยๆเลย <laughs> แซวแซวเผื่อตลกเขาเรียกว่ารูปหล่อมักนกตลกมักได้นะอ่ะ เขาเรื่องสักทีนะครับ ก็ราคา 9,200 ถามว่าแพงไหมแน่นอนแพง แพงมากด้วยนะครับ แพงแพงเลยอะแต่ว่ามันก็เราลองคิดถึงราคารองเท้าที่เป็น super shoe แบรนด์นะปัจจุบันเนี่ย มันไม่ต่ำกว่า 8,000 และน้อยแบรนด์ 8,500 8,900 9,400 9,900 หรือว่าอย่าง On เนี่ยไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ เพราะนั้น ราคาก็เป็นราคารองเท้า super shoe รุ่น top ๆในปัจจุบันแล้วกันแต่ถามว่าแพงไหมก็แพงนั่นแหละ แต่ผมจะรีบไปทดลองนะครับ ไปทดลอง feeling การใช้งานดูและจะมาบอกนะครับว่า มันคุ้มค่าไหมที่จะกัดฟันซื้อรองเท้า10,000มีทอน 800 คู่เนี่ย คุ้มไหม แต่เท่าที่ผมลองไปเมื่อสักครู่นี้แค่ใส่แค่ย่ำเนี่ย ผมว่า คู่นี้ มีแววเป็นลูกรักหรือว่าเป็น running shoe of the year ของผมอีกแน่นอนเลยนะครับ เอาล่ะ ไปละ เดี๋ยวจะรีบทดลองนะครับ รีบทดลองแล้วเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ กับเจ้า ASICS Metaspeed Edge Tokyo สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ รวมไปถึงสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ เฮ้ย อยากทำคลิปเปรียบเทียบ Sky กับ Edge จังเลยทำไงดีนะตังหมดแล้วด้วย